พี่เจตี้ได้ยินมันโอ้ย มันเข้ามาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ดูดิ ที่เกาหลีเขาก็มีเปรตด้วยเหรอ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
Hi ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Nightwatch ซึ่งวันนี้พี่แพตตี้ใส่เสื้อสีเขียวนะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าเราจะมาประจำการอยู่ในค่ายทหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องเข้าเวรกลางคืนเป็นครั้งแรก ซึ่งเราจะเจอกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า เอาล่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในป้อมทหารซึ่งมันเป็นป้อมของประเทศเกาหลีนั่นเองนี่ซึ่งวันนี้เราทำงานคนเดียวอุ๊ย มีรอยเลือดด้วยอ่ะ อ้าวรุ่นพี่ครับ เอาทำไมรุ่นพี่อ้าปากหวออย่างเงี้ยระวังแมงวันเข้าปากนะครับ อย่าบอกนะว่าเราจะต้องเฝ้ายามคนเดียวอะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องสำรวจรอบข้างก่อน ว่ารอบข้างมีอะไรบ้างโอ้โหทุกคนมันมืดตึ๊ดตื่อเลยอะพี่แพตตี้สายตาก็ไม่ค่อยจะดีซะด้วย โอ้โห โอ้ บรรยากาศอย่างเงี้ยมันอาจจะมีโจรหรือว่าคนข้ามชาติมาหรือเปล่า เราเป็นทหารอุ๊ย เสียงอะไรอะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงจากทางทิศนี้เหมือนพี่แพตตี้ไหม ไหนอะ หรือเราหูแว่วไปเอง เราคงไม่ได้หูแว่วไปเองใช่ไหมทุกคน โอ้ ไปปลุกรุ่นพี่หน่อยดีไหม รุ่นพี่ครับ มาช่วยดูได้ไหมอะโอ้โหอ้าปากหวอเลยเนี่ยกินเงินเดือนประจำการเนี่ยโอ้โห อุ้ย เสียงอะไรทุกคน พี่แพตตี้ได้ยินมันโอ้ย มันเข้ามาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่า อะไรอ่ะ เฮ้ย รุ่นพี่อยู่กับใครบ้างรุ่นพี่รู้ตัวไหมครับเฮ้ย หายไปแล้วทุกคน เฮ้ยนั่น ผีผู้สิง มาเปิดไฟใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะมันไม่หนีไปไหนเลยอะ เอาไงดีอะ อย่าบอกแล้วว่าผมต้อง ทั้งตรวจดูแลนู่นนี่นั่นแล้วก็ต้องมาปกป้องอุ๊ย อุ้ยไฟดับ เฮ้ย ปิดประตูเลยได้ไหมอะ ยอมอยู่ในขังอยู่ในนี้ก่อนได้ไหมอะ โอ้โหรุ่นพี่ทำไมรุ่นพี่มี ผู้พิทักษ์แล้วรุ่นพี่ไม่บอกอะโอ้โหวิญญาณประจำตัว เดี๋ยวกันนะทุกคนมีใครเดินมาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยผีเป็ด ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหทำไมเหตุการณ์มันรุมล้อมขนาดนี้น่ะทุกคนนี่มันเป็ด ดูดิ เฮ้ย ที่เกาหลีเขาก็มีเป็ดด้วยเหรอโอ้ my god เดี๋ยวนะเหตุการณ์มันหลายอย่างเหลือเกินเฮ้ยอ้า อะไรอะ อะไรเฮ้ย ใครอะ พี่สาวพี่ จะบอกว่าเราดองแล้วทุกคน เฮ้ย ทุกคนรุ่นพี่ไม่รอดแล้วโอ้ my god ว้าย อันนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่ตั้งแต่ ปีก่อนๆอุ้ย ทำไงดีอะ เราต้องแจ้งหัวหน้าก่อนไม่ได้โอ้ยมันมาอีกแล้วเนี่ย เราจะคอยห้ามมันยังไงดีอะทุกคน อุ้ยเคาะประตูซะด้วย ว้าย อุ้ยทำไมเหตุการณ์มันรุมล้อมขนาดนี้เนี่ย ทำไงดีอะมันมีวิธีแก้ปัญหาไหมทุกคนหรือว่าเราต้อง คอยเจอ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอว้าย เฮ้ยโผล่มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เราตัวเราม่องเท่งหรือยังเนี่ยทุกคน อุ้ยมันมีโอกาสชีวิตกี่รอบเนี่ยอย่าบอกว่าเรา ตายแล้วอ่ะ อุ้ยทุกคนเหมือนเราจะได้เริ่มเกมใหม่นะอุ้ย โอ้ my god สรุปเมื่อกี้คือเราตายแล้วทุกคน เราสามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ไหม โทรได้ไหมเนี่ยอุ้ยโทรติดต่อใครก็ไม่ได้ โอ้ทุกคนเขาบอกว่าให้เราอ่ะคอยสังเกตการตรงนี้จนเปลี่ยนกะเลยนะจนถึงกะต่อไปหรือว่าจะมีคนมาเปลี่ยนกะเรานั่นเองแล้วเขาก็บอกว่าให้เราคอยตรวจสอบทั้งภายในและภายนอกในช่วงกลางคืนให้คอยเฝ้าระวังสิ่งผิดปกติ แล้วก็ หากมีสิ่งผิดปกติให้สังเกตอย่างใกล้ชิดและตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุนั่นเองเขาบอกว่าวิธีที่จะซักถามอ่ะให้พูดคำว่าหยุด3 ครั้งเฮ้ยแล้วเราจะพูดยังไงอ่ะต้องกดตัวอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าอย่าลืมรับสายยืนยันทุกๆ15 นาที แล้วก็ห้ามเปิดไฟขณะปฏิบัติหน้าที่ อ๋อเขาบอกว่ารุ่นพี่ที่อยู่กับเราอ่ะ เป็นโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับนั่นเองทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องปลุกเขาเมื่อเขาไม่กรน แล้วก็ซักถามเขาว่าโอเคไม่เป็นไรใช่ไหม ถ้าเห็นอะไรแปลกๆหรือทำบางอย่างเพื่อไล่มันออกไปอ่ะห้ามเพิกเฉยต่อสิ่งที่เห็นแล้วก็จัดการมันซะ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เรารู้หน้าที่ปฏิบัติการเราละเฮ้ยพี่แพตตี้ได้ยินเสียงเดินนะ เดี๋ยวกันนะ ขอเช็คก่อนรอบข้างมีใครอีกไหม มีใครไหมครับ ฮัลโหล อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ อยู่ไหนไม่เอ่ย โอ้ยระแวงไปหมดแล้วทุกคน แต่บรรยากาศมันมืดจริงเฮ้ยนั่นไงนั่นไง เฮ้ยมันอ๋อเราต้องซูมโอเคโอเคเราต้องกดคลิกขวาซูมแล้วทุกคน โอเคเรายังได้ยินเสียงรุ่นพี่นอนขนกรอกๆอยู่ มา ต่อไปมีไหนอีกเราต้องคอยเช็ครอบข้างตลอดเวลาเลยทุกคน เฮ้ย เสียงใครกรี๊ดเฮ้ยอะไรใครเรียก ใครเหวอใครเหวอ ใครเหวอใครเหวอ ปลุกรุ่นพี่เหรอ โอเค อุ้ยมีเสียงคนหัวเราะทุกคนนี่เราซูม ไปซะ ไป ไป ไปไหมอะเอาทำไมไม่ไปอะตัวนี้เราจะจัดปัญหายังไงอะ ตัวนี้เราจะจัดการมันยังไงดีตัวเนี้ย เราปล่อยมันไปอย่างนี้เรามันมาใกล้ๆหรือเปล่า ไม่ไหมมีตัวไหนไหมอุ้ย เสียงมันอุ้ยเสียงมันมาแล้วทุกคน สวยแล้วสิเราไม่สามารถจัดการมันทันอะทำไงดี เราต้องห้ามอยู่ใกล้มันหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหโอ้ยมาแล้วสิมาแล้วสิลูกพี่ ลูกพี่ทำไงดี ลูกพี่ ลูกพี่อย่าเพิ่งหยุดหายใจนะลูกพี่ ผมจะปกป้องรอบนอกเองไอ้ตัวนั้นปกป้องรอบในไปก่อนนะอุ้ย แล้วผีตัวนั้นน่ะเมื่อไหร่จะไปน่ะ โอ้โห รุ่นพี่มีเพื่อนตั้งสองคนนะรุ่นพี่ไม่เป็นไรนะอย่าเพิ่งหยุดหายใจอะไรอีกอะไรอีกอะไรมาอีก ว้าย ทุกคนเป็ดเป็ดทำไงดี ทำไงดีอะเป็ดอะ เฮ้ยหรือว่าเราต้องห้ามสบตามันใช่หรือเปล่าเราอาจจะต้องห้ามสบตามันนะทุกคน โอเคโอเค เฮ้ยเสียงคนเดินอะ มันมีไหนอะทุกคน พี่เพตตี้ได้ยินเสียงคนเดินนะเนี่ย เฮ้ย ไปแล้วเหรอ มันน่าจะไปแล้วนะ เสียงใครหัวเราะอ่ะ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วช่วยรุ่นพี่ไม่ทัน ทุกคนพี่เพตตี้เล่นไม่เป็นอ่ะทำไงดีเนี่ย อุ้ยแล้วอุ้ยเราต้องพยายามห้ามอยู่ใกล้มันห้ามอยู่ใกล้มันใช่ใช่พี่แพตตี้คิดว่านะ มาดิแอบมองอ่ะแอบมองกลับมาไม่คืนนี่ อุ้ยโหมาไม่ให้ส่งไม่เสียงตลอดเลย โอ้ยมันมาทางนี้มันมา อุ้ยทุกคนหนีมันไม่รอดอยู่ดีอะทำไงดีเนี่ยเราจะช่วยรุ่นพี่ยังไงดีอะทุกคน เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ อุ้ยรุ่นพี่ถูกแขวนแล้วเหรอ วิธีการละ โอ้ยเข้าไปได้ไหม เข้าไปแล้ว โทรแจ้งใครได้อีกไหมเช็คก่อน ฮัลโหลครับฮัลโหลแจ้งด้วยตอนนี้ผีรายล้อมเต็มไปหมดเลยครับช่วยด้วยครับหนักเลยครับมืด ใครรู้วิธีแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆรอบข้างพี่แพตตี้นะทุกคนลองคอมเมนต์บอกด้วยนะพี่แพตตี้จะแก้ปัญหาไงไหนจะเปรตไหนจะผีรุ่นพี่ที่มองเท่งไปแล้วไหนจะผีผู้หญิงอีกแล้วก็ไอคนร้ายในคนนั้นอีกอะทุกคนทำไงดีอะ เฮ้ยทุกคนถ้าใครอ่ะอยากให้รุ่นพี่อ่ะกับพี่แพตตี้อ่ะที่อยู่ในป้อมมันมีชีวิตรอดอ่ะลองคอมเมนต์บอกวิธีเล่นหน่อยนะแล้วถ้าใครอ่ะอยากให้เล่นเกมแนวนี้อีกเอาชีวิตรอดแบบนี้อีกอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราเจอกันอีกในเกมหน้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสิจิบิบ๊ายบาย